โอเคค่ะทุกคน อี พี สองมาแล้วนะคะ เอ่อทำอย่างรวดเร็ว อ่ะพี่ทามจะสอนนะคะลงคลิป อ่ะ ลงคลิปให้เรากดไป ถ้าเราทำคลิปเสร็จแล้วต้องใช้พวกที่มันตัดแบบนี้นะคะ ให้เราหรือว่าใช้อะไรก็ได้ค่ะ ที่มันเป็นตัดแบบนี้นะ โอเค ให้เรากดไปตรงนี้นะคะ นี่นี่ลูกศรเลย นี่ลูกศร กดเข้าไป กดเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถเลื่อนดูได้นะคะ ว่าเราจะเอาอะไรลงในไหนนะคะ อ่ะพี่ถามก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะพี่อ่ะให้เราถ้าเราอยากลง YouTube นะคะ ให้เรากดไปที่รูป YouTube นะคะ เอ้ย กดไปเลย กดไปแล้วก็รอ เออถ้ามันไม่ได้นะคะ ให้เรากดเข้าใหม่ เออทวน โอเคได้แล้วค่ะ ให้เรากดใหม่นะคะ อ่ะอะไรเนี่ย อ่ะโอเคค่ะ อือฮึก็รอนะคะ โอเคค่ะ มาแล้วนะคะ สู่ช่วงนี้นะคะ โอเค รอมันหมุนเสร็จนะคะไอเนี่ย ไอที่มันหมุนอยู่นะคะ เราต้องพี่ทำขอเล่นหน่อยนะ ขออนุญาตเล่นหน่อยนะคะ ลูกศรพี่ทำชอบเอามาแล้วค่ะ อ่ะ มาแล้วนะคะ พอมาแล้วนะคะ ให้เราเนี่ย ห้ามดูคอ ห้ามดูคอ โอเค ตอนนี้มันก็ไม่ให้ดูเลยนะแค่ โอเคค่ะ โอเคนะคะ ให้เรากดไปที่ตรงไหนก็กดไปที่ตรงนี้นะคะ นี่ กดไปที่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะ อ่ะ กดไปทั้งสองแบบ อันนี้นะคะ ก็ให้เรากด อี พี หรือว่าเราจะทำอะไรก็ได้นะคะ ให้เรากดจุดๆ หรือว่า อี พี หนึ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่ทามเนี่ยก็จะมาเขียน อี พี หนึ่งให้ดูนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ ให้เราเขียนอะไรตามใจเลยค่ะ ตามใจ เขียนตามใจนะคะ พี่ทามก็จะเขียน อี พี หนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ทามเขียนเสร็จก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ลงผิดคลิปค่ะ คือลงผิดคลิปนะคะ นี่พี่ทามเขียนเสร็จแล้วนะคะดิพี่ไป เขียนเสร็จละ เอ้ยยังไม่เสร็จค่ะ ขอโทษค่ะ อี พี สองนะ E P ไม่ใช่ อี พี สอง อี พี หนึ่ง หนึ่ง อ่ะ อี พี หนึ่ง เดี๋ยว เอ้ย อ่ะ อี พี หนึ่งนะคะ คือพี่ทามลงคลิปผิดนะคะ พอเราเขียน อี พี หนึ่งเสร็จแล้วใช่ไหมคะ พี่ทามจะไม่ลงนะ เดี๋ยวจะบอกว่าให้กดไปตรงนี้ อ่ะ มันก็จะลงคลิป แต่ว่าเราต้องรอล่ะค่ะ รอให้นั้นนะคะ หรือว่าเราจะปรับแต่งตรงนี้ หรือว่าปรับแต่งตรงนี้ หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะคะ ปรับแต่งตรงไหนก็ได้เนาะ ตามใจที่คุณที่เขาจะปรับแต่งนะคะ อ่า คนหลายคนบอกว่า พี่คะทำไมมันพิมพ์เกินไม่ได้คะทำไมมันพิมพ์ได้แค่ร้อยตัวคะ เพราะว่าเห็นไหมคะเนี่ย ว่ามันพิมพ์เกินไม่ได้นะเพราะต้องพิมพ์แค่นี้นะคะ เราห้ามพิมพ์เกินหนึ่งร้อยอันหนึ่งร้อยตัวนะคะ เข้าใจไหมคะ นั่นเลยค่ะ เราห้ามพิมพ์เกินหนึ่งร้อยตัว มีคนถามพี่ทามว่า พี่ทามคะพี่ทามเขียนภาษาอังกฤษได้ไหมคะได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ทามจะเขียนให้ดูนะคะโอ้ทุกคนเดี๋ยวเราจะอ่านออกกันนะคะเขียนเขียนเลย ไม่ได้เขียนมั่วนะ โอเคค่ะ ทุกคนอ่านค่ะ อ่ะ พี่ทามเขียนว่าแม่ แม่คะ แม่หนูอยากไปสวนสัตว์ค่ะ ลืมเขียนค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แม่ลืมเขียนค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เขียนนะ อ่ะ เราสามารถพิมพ์ได้หรือว่า นี่ไง ส่งทั่วโลกนะคะ ทำไม่ทำค่ะ อ่า ก็สำหรับ อี พี สองนะคะ คือพี่ทามน่ะจะไม่ได้เขียนข้างล่างลงนะคะ เพราะว่า เออ พี่ทามเนี่ยก็จะไม่เขียนข้างล่างลง เพราะว่าขี้เกียจเขียนค่ะ ไม่อยากเขียน แค่เขียน อี พี สองก็พอแล้วแหละ จนพี่ทามก็ได้แหละค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ กดกระดิ่งตุ๊กติ๊งตุ๊กติ๊งเพื่อไม่ได้พลาดกันโอ๊ยขี้เกียจพูดไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย